สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joker DIY นะครับ จริงๆแล้วอ่ะทุกๆคนเนี่ยผมว่าคงจะมีใช้กันอยู่นะครับเป็นแก้วเก็บความเย็นแบบนี้นะบางคนก็มีแก้วของแท้บางคนก็มีของก๊อปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับอันนี้ผมเคยทำสีใหม่แล้วทีนึงเป็นทำเป็นสีทองอย่างนี้แต่ว่าสีมันเริ่มลอกแล้วผมจะไปทำแบบนี้ นี่ อันนี้ผมไปขัดมาทีนึงแล้วนะ ขัดลอกสีเก่าออกให้คือเราต้องขัดลอกสีเก่าออกให้เป็นสีอย่างนี้ก่อนนะครับคือให้พื้นเขาเรียบเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้บางคนแก้วอาจจะบุบหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เราควรจะขัดสีเก่าออกให้หมดนะครับเพราะไม่งั้นเวลาเราทำสีใหม่ไปแล้วอ่ะมันจะเป็นรอยเป็นลายอย่างนี้นะครับอันนี้ เดิมทีเนี่ยสีเขามีอยู่ชั้นเดียวแต่อันนี้ผมพ่นไปมีสีสองชั้น มีชั้นสีขาวหนึ่งนี้ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นชั้นสีทอง นะครับหลังจากที่มันเริ่มเริ่มเริ่มลอกแล้วเนี่ยผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปขัดออกให้หมด แล้วก็จะทำอีกสิ่งหนึ่งก็คือ จะทำเป็นลายนะครับ เป็นลายแบบนี้นี่ผมไปตัดรูปไปก๊อปรูปมาจากในคอมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตัดแปะด้านบนผมจะแปะรูปนี้ นะครับส่วนด้านล่างเดี๋ยวจะทำสองด้านนะด้านล่างก็ จะแปะรูปอย่างนี้ นี่ครับแปะรูปอย่างนี้เดี๋ยวผมไปลอกลายกระดาษนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว พ่นสีพื้นตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็ค่อยพ่นสีที่เราลอกลายกระดาษออกเดี๋ยวไปดูวิธีทำข้างในกันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่ผมไปขัดมาแล้วเรียบร้อยนะ นี่ก็จะประมาณนี้ มันก็จะดู เป็นดำๆเงาๆหน่อย เพราะว่าอันนี้ผมใช้ลูกปัดสำหรับขัดขัดเงา ไอ้เครื่องที่ผมขัดอ่ะคือมันเป็น มันเป็นลูกปัดสำหรับขัดเพื่อให้ งานทองเหลืองหรืองานสแตนเลสเนี่ยมันขึ้นเงานะครับ มันจะเป็นแปรงลวดนะ เพราะฉะนั้นพอมาขัดอันนี้แล้วเนี่ยผมขัดแค่เอาสีออก มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้ ถ้าขัดไปอีกให้คราบดำมันหายเนี่ย มันจะกลายเป็นใสๆแบบข้างในนี้เลย แต่ผมไม่ได้อยากได้แบบนั้น คือแค่อยากได้แค่ว่าให้สีมันออกไปเฉยๆ ก็หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทรายนะ อันนี้เป็นกระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวจะใช้กระดาษทรายเนี่ยขัดตัวนี้อีกทีนึง เพื่อ ให้มันเป็นลาย ไม่เชิงว่าเป็นลายแบบเป็นลวดลายอะไรอย่างนี้นะ คือเวลาพ่นสีเนี่ย ถ้าพื้นผิวมันมัน การพ่นสีมันจะไม่ค่อยติด แต่ถ้าเป็นพื้นที่มีรอยสากนิดนึง มีรอยหยาบนิดนึงเนี่ย เวลาเราพ่นสีไปแล้วอ่ะ สีมันจะติด แล้วมันจะติดทนนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดตรงนี้ ขัดด้วยกระดาษทราย แล้วก็ใช้ น้ำในการขัดนะครับ พอขัดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงสีกัน โอเค เดี๋ยวผมไปขัดตัวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาให้ดูว่าขัดเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง ก็หลังจากที่ผมเอาไปตากแดดนะครับ แล้วก็ทำสีเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ผมพ่นทั้งหมดสามรอบนะครับ ก็พ่นสีเนี่ย สีดำอย่างเดียวเนี่ยสามรอบ แล้วก็ ที่ตัดกระดาษแล้วก็ทำตรงนี้อาจจะดูไม่สวยนิดนึง แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือผมพ่นตัวแลกเกอร์เข้าไปนะครับ เพื่อให้สีมันเงานะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะ ระหว่างอันที่พ่นแลกเกอร์กับไม่ได้พ่นแลกเกอร์นะ นี่ อันนี้คือไม่ได้พ่นแลกเกอร์นะครับสังเกตดูว่าสีมันจะด้านๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้จะพ่นแลกเกอร์สีมันจะออกเงาๆนะครับ ก็ตัวพ่นแลกเกอร์เนี่ย ความคงทนเนี่ย มันอาจจะน้อยกว่าตัวที่ไม่ได้พ่นนะ แล้วก็ นี่ใช้สีเดียวกันนะ สีดำอันเดียวกันเลย นี่นะครับ แล้วก็ตัวที่พ่นแลกเกอร์เนี่ย ข้อดีก็คือเวลาโดนรอยอะไรเงี้ย เวลาขีดข่วนอะไรเงี้ย มันจะไม่เป็นรอยนะครับ เวลาเอามือขีดนี่ แต่ถ้าตัวที่ไม่ได้พ่นอย่างนี้นะ พอเราขีดไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นรอยนะครับ นี่ ข้อสำคัญเลยนะครับของการทำตัวนี้เนี่ยก็คือ เราต้องตากแดดไว้หนึ่งวัน เพื่อให้สีมันแห้งสนิทนะครับถ้าเราไม่ตากแดดเนี่ยโอกาสที่สีมันจะหลุดหรือมันจะร่อนเนี่ยมันจะมีเยอะ คือถ้าไม่ตากแดด ก็อีกวิธีหนึ่งคือใช้ ไดร์เป่าผมนะครับ เป่า เป่ารอบๆแก้วเนี่ยเป่ารอบๆสีเนี่ยให้มันแห้งนะครับ เพื่อให้สีมันแห้งสนิท พอสีมันแห้งสนิทแล้วเนี่ยมันจะเริ่มติดคงทนมากกว่าการที่เราพ่นเสร็จแล้วแล้วเราเอาไปใช้งานเลย คืออย่างน้อยเนี่ยตากแดดหนึ่งวันถ้าให้ดีคือสามวันนะครับ สามวันเนี่ยสีมันจะ เหมือนกับแห้งแล้วก็ ติดสนิทเข้ากับตัวแก้วนี้เลยนะครับ นี่เอามือขูด แทบจะไม่แทบจะไม่เป็นไรก็ใช้ได้ คืออย่างเงี้ยถ้าเราไม่ไปกระแทกหรือว่า ขูดอะไรมากๆนะสัก น่าจะประมาณได้สักปีสองปีเนี่ย ก็ สีมันก็ยังติดอยู่แต่ถ้าเราไปใส่กับ ตัวที่เป็นมือจับหูหิ้วเนี่ยถ้าเอามาใส่กับแก้วนี้นะครับ ตรงหูหิ้วเนี่ยมันจะขูด นะครับแต่ถ้าใส่กับถุงผ้าอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ขูดและสีมันจะติดทนกว่า การที่ผมทำสีอย่างนี้นะครับทำสีที่แก้วเนี่ยเพราะว่าการเก็บความเย็นเนี่ย ถ้ามีสีเคลือบอยู่ตรงนี้นะครับ การเก็บความเย็นมันจะดีกว่าการที่ไม่มีสีนะ พอมันไม่มีสีเนี่ยการเก็บความเย็นมันจะน้อยกว่าอันนี้ผมทดสอบดูแล้วคือใส่น้ำแข็งไว้ประมาณสัก สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงละลายหมด แต่ถ้ามีสีเคลือบอยู่เนี่ยก็จะอยู่ได้อย่างต่ำๆก็ประมาณหกชั่วโมง นะครับหกชั่วโมงขึ้นไป แล้วแต่คุณภาพของแก้วของที่เพื่อนๆซื้อมานะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ซื้อของแท้มาแล้วสีมันลอกเราก็พ่นสีอย่างเงี้ย ถ้าจะให้ดีพ่นอย่างน้อยสามรอบอย่างน้อยนะครับแบบผมเนี่ยสามรอบแต่พ่นสี่รอบห้ารอบหรือหกรอบขึ้นไปก็ได้ให้สีมันหนาขึ้นยิ่งสีหนาความเย็นเนี่ยมันยิ่งเก็บได้เยอะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นหลักการ ทางวิทยาศาสตร์จริงหรือไม่จริงแต่ว่าผมทดลองด้วยตัวเองแล้วมันเป็นผลแบบนี้ บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะ ก็โดยสรุปนะครับ ผมว่า เราไปทำสีใหม่แล้วก็เราจะได้สีอย่างที่เราต้องการได้ลวดลายอย่างที่เราต้องการด้วย ก็ ลวดลายตรงนี้เนี่ยถ้านอกจากพ่นสีอย่างที่ผมพ่นแล้วใช้อย่างอื่นได้ไหม ผมแนะนำอีกอย่างคือน้ำยาทาเล็บนะครับเราเอามาเพ้นได้ แล้วก็พ่นแลกเกอร์ทับ นะครับเพื่อให้น้ำยาเนี่ยมันติดทน การพ่นแลกเกอร์เนี่ยมันจะช่วยเคลือบเพื่อให้สีเนี่ยมันอยู่สภาพคงทนมากกว่านะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ